คุณผู้ชมคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงวาระประเทศไทยได้ติดตามแผนพัฒนาภาคเหนือในแง่มุมต่างๆที่นำมาเสนอนะคะวันนี้ก็จะปิดท้ายสัปดาห์ที่เรื่องของแผนบริหารจัดการน้ำค่ะถึงแม้ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันนั้นจะมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อเดินหน้าเรื่องนี้พร้อมกับมีความพยายามลบภาพความรู้สึกที่ไม่ดีของภาคประชาชนที่มีต่อแผนบริหารจัดการน้ำมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท แต่เป็นเพราะว่ายังมีความพยายามที่จะผลักดันให้เกิดโครงการเขื่อนขนาดใหญ่นะคะเครือข่ายประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือก็ไม่อาจที่จะคลายกังวลได้และก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะไม่ไว้วางใจต่อแผนบริหารจัดการในเรื่องนี้ของรัฐค่ะช่วงนี้ไปติดตามในวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
แม้ว่ารัฐบาลในยุคคอสอชอจะยังไม่สรุปถึงทิศทางการบริหารจัดการน้ำที่แน่ชัดแต่ถ้าดูจากเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการบริหารจัดการน้ำล่าสุดก็จะพบนะคะว่ายังคงมีภาพของโครงการเขื่อนขนาดใหญ่หลายเขื่อนในภาคเหนือค่ะ เรื่องนี้ถูกตั้งข้อสังเกตจากเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือนะคะว่าแผนจัดการน้ำแบบบูรณาการมูลค่า สามจุดห้า แสนล้านบาทของรัฐบาลชุดก่อนจะถูกนำมาปัดฝุ่นค่ะพวกเขาจึงร่วมกันจัดเวทีภาคประชาชนขึ้นมาเพื่อรวบรวมปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจากโครงการลักษณะเดียวกันก่อนที่จะจัดทำข้อเสนอจากแต่ละพื้นที่เพื่อผลักดันไปสู่การปฏิรูปการจัดการน้ำของประเทศทั้งระบบค่ะ แม้ที่ผ่านมาจะมีคณะกรรมการลุ่มน้ำต่างๆที่ทำหน้าที่จัดทำแผนบริหารจัดการของแต่ละลุ่มน้ำอยู่แล้วแต่ภาคประชาชนในภาคเหนือก็มองว่าคณะกรรมการลุ่มน้ำไม่มีบทบาทที่เป็นรูปธรรมนักค่ะขณะที่ภาครัฐเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเช่นกันประธานมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการสะท้อนว่าที่ผ่านมาการขับเคลื่อนแผนบริหารจัดการน้ำของประเทศยังคงเป็นอำนาจตัดสินใจของภาครัฐเป็นหลักค่ะเห็นได้จากความพยายามผลักดันโครงการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อเก็บน้ำยังเขื่อนแก่งเสือเต้นที่รัฐอ้างว่าเพื่อบริหารจัดการแม่น้ำยมหรือการผลักดันเขื่อนอื่นๆในภาคเหนือทั้งที่หลายโครงการนั้นอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติและยังเต็มไปด้วยเสียงคัดค้านจากคนในพื้นที่แต่ว่าโครงการเหล่านั้นก็ยังคงถูกพูดถึงโดยภาครัฐมาตลอด
การจัดการน้ำภาคเหนือที่ผ่านมาเนี่ยพอเราจัดการน้ำแบบมองมิติเดียวว่าเราเก็บน้ำให้มาก เรา จัดการน้ำในระบบชลประทานปรากฏว่าต้นทุนที่จริงไอ้ต้นทุนการจัดการน้ำในเชิงระบบชลประทานเนี่ยเอาน้ำเอาน้ำเก็บไว้ที่หนึ่งแล้วก็ทำคลองส่งน้ำให้ไกลเนี่ยไอ้ต้นทุนมันมากกว่าราคาก่อสร้างเขื่อนด้วยซ้ำไป ฉะนั้นในช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่าหลังจากพอมีเรื่องกรณีของเขื่อนแก่งเสือเต้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้การการจัดการน้ำโดยโดย โครงการที่จะมีการสร้างเขื่อนในภาคเหนือเนี่ยถ้าจริงๆมันพูดว่ามันต้องมันต้องหยุดแล้วแหละ
เครือข่ายประชาชนภาคเหนือและประธานมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการยกตัวอย่างหลายโครงการเขื่อนขนาดใหญ่ในอดีตค่ะว่าไม่สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมหรือน้ำแล้งในระดับพื้นที่ได้จริงเห็นได้ชัดจากข้อมูลศูนย์วิเคราะห์ประมวลสถานการณ์น้ำกรมชลประทานนะคะที่ระบุว่าเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลางในพื้นที่ภาคเหนือมีน้ำในปริมาณลดลงหลายเขื่อนไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำไปใช้ในภาคเกษตรได้ ข้อมูลนี้ทำให้เครือข่ายภาคประชาชนมองว่าการให้ความสำคัญกับวิศวกรรมชลประทานเพื่อเก็บน้ำและขยายพื้นที่ชลประทานไม่ใช่การแก้ปัญหาน้ำที่เบ็ดเสร็จค่ะการจัดการน้ำในพื้นที่ภาคเหนือต้องเลือกรูปแบบที่เหมาะสมและศึกษาพื้นที่ที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง
ถ้าจะวางแผนต้องวางแผนกับชุมชนมากขึ้นไม่ใช่วางแผนส่วนตัว วิธีคิดแบบท็อปดาวน์ข้างบนลงมา ถ้าสู่การปฏิรูป การจัดการทรัพยากรจริงซึ่งดูเรื่องกระบวนการปฏิรูปตั้งแต่ระบบราชการดูเรื่องกลไกอื่นๆแล้วเนี่ยรวมไปถึงการปฏิรูปในในในส่วนทรัพยากรด้วย วันนี้ในส่วนทรัพยากรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องการจัดการที่ดินเรื่องป่าไม้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องต้องฟังชุมชน
ด้วยลักษณะของพื้นที่ภาคเหนือที่เป็นเทือกเขาและมีหลายชนเผ่าอาศัยอยู่ในหลายพื้นที่การจัดการน้ำของคนในชุมชนเหล่านั้นจึงยังคงใช้ระบบเหมืองฝายดั้งเดิมนะคะดึงน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรค่ะอย่างที่ชุมชนชาวปากากยอบ้านศพลานอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่พวกเขาสืบทอดการจัดการน้ำด้วยระบบเหมืองฝายมากว่าสองร้อยปีทำให้จนถึงปัจจุบันไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำค่ะ
พระตีตอแยะ ปราชญ์ชาวปะปะเกยอในหมู่บ้านศพลานอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ซ่อมแซมเหมืองฝายอายุกว่าสองร้อยปีในลำน้ำแม่ลานหลวงเพราะเป็นช่วงฤดูฝนที่น้ำจากป่าต้นน้ำไหลแรง สภาพภูมิประเทศที่สูงชันทำให้เป็นเรื่องปกติที่ฝายชะลอน้ำที่สร้างแบบเรียบง่ายจะเกิดการชำรุด แต่นี่ก็เป็นวิถีของชาวปะปะเกยอที่ทำขึ้นเพื่อชะลอและปั่นน้ำเข้าพื้นที่เกษตรในช่วงหน้าแล้ง
เราไม่ทาไปอาใหญ่เราทาขนาดนี้ เวลาเราทาไฟไม้อย่างนี้มันดีไปอย่างแล้วก็เวลา เวลาปลาเวลาอะไรไปข่ายข้างในอ่ะ เวลาปลากระลักข่ายข้างในแล้วก็ ปลาขึ้นลงขึ้นลงก็ง่ายด้วย
พระตีตอแยะพาทีมข่าววาระประเทศไทยเดินสำรวจพื้นป่าสะดือที่เรียกตามความเชื่อของชาวปะปะกยอที่นี่ ซึ่งมาจากการนำสายสะดือเด็กที่เกิดใหม่ในหมู่บ้านมาผูกเอาไว้กับต้นไม้ใหญ่เพื่อให้เด็กเติบโตและผูกพันกับต้นไม้ นี่เป็นวิถีวัฒนธรรมที่คงไว้ให้คนรุ่นหลังได้เติบโตไปพร้อมๆกับการรักษาพื้นป่าต้นน้ำที่นี่จึงไม่เคยประสบปัญหาขาดแคลนน้ำหรือปัญหาภัยพิบัติเลยสักครั้ง
หลวงครับ
น้ำจากระบบเหมืองฝายยังคงไหลอย่างไม่ขาดสายแม้จุดนี้จะห่างจากห้วยลานหลวงพอสมควรแต่พระชีเวชาวปปากยออีกคน
เพราะว่าหน้าฝนนี้น้ำจะเยอะหน่อย
บอกว่าระยะทางปันน้ำเข้าพื้นที่เกษตรไม่ใช่ปัญหาของการจัดการน้ำที่นี่เพราะวิถีชีวิตของคนที่นี่ยังคงเดินตามธรรมชาติ
ครับได้ครับได้ได้ ได้ครับ
และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านศพลานไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนแม่ขานหนึ่งในยี่สิบเอ็ดเขื่อนตามแผนบริหารจัดการน้ำมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีชุดก่อนไปแล้ว นอกจากพวกเขาจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆยังเชื่อว่าพื้นที่เกษตรกรรมที่เลี้ยงปากท้องมาแต่บรรพบุรุษ คงต้องได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไปด้วย
ถ้าจะให้คนอื่นเขาช่วยเขาเขาไม่รู้จักวิถีชีวิตของอันปากญออย่างนี้เขาผมว่าอาจจะไม่ได้หรอกครับผมว่าต้อง ไม่ต้องมันไม่ชำนาญกว่าชาวบ้านหรอกผมว่าคือชาวบ้านในชำนาญกว่าเยอะคืออยู่ในด้านเดิมในเมืองนะใช่ไหมครับ
ความยั่งยืนที่เกิดขึ้นไม่เพียงแค่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำอย่างไม่มีวันหมดหากแต่ยังหมายถึงวิถีวัฒนธรรมความเชื่อและจิตวิญญาณของชาวปปากยอบ้านศพลานที่ยังคงรักษาผืนป่าของพวกเขาเอาไว้ตราบนานเท่านานsaowanee nimpanpayungwong ไทย พี บี เอส รายงาน
นี่เป็นเพียงรูปแบบการจัดการน้ำในชุมชนเล็กๆที่เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองนะคะ นอกจากได้น้ำเพื่อการเกษตรแล้ว พวกเขายังได้รักษาป่าต้นน้ำไว้ใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ นอกจากเสนอให้รัฐหันมามองรูปแบบการจัดการน้ำโดยชุมชนแล้ว เครือข่ายประชาชนภาคเหนือนั้นยังเสนอนะคะว่าภาครัฐควรแสดงความจริงใจด้วยการถอดงบประมาณผูกพันเกี่ยวกับการศึกษาโครงการเขื่อนในพื้นที่ภาคเหนือออกทั้งหมดค่ะ แล้วก็หันมานับหนึ่งใหม่ให้ประชาชนมีสิทธิ์กำหนดทิศทางพัฒนาพื้นที่ด้วยตัวเอง
คุณดวงดาวนะคะ